เชียงใหม่ซูอควาเรียม สถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า สิบ ไร่ โดยมีพื้นที่ของอาคารแสดงสัตว์น้ำ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ตารางเมตร มีอุโมงค์ใต้น้ำที่ยาวที่สุดในโลก โดยแบ่งเป็นอุโมงค์น้ำจืดและอุโมงค์น้ำเค็ม ด้วยอุโมงค์ใต้น้ำขนาดใหญ่ที่รวบรวมสายพันธุ์ปลาน้ำจืดและปลาน้ำเค็ม ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ สายพันธุ์ มากกว่า สองหมื่นห้าพัน ตัว ภายในอาคารเชียงใหม่ซูอควาเรียม จะเป็นอุโมงค์น้ำจืดและน้ำเค็มเชื่อมต่อกัน มีความยาวทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสาม เมตร แบ่งเป็นอุโมงค์น้ำเค็ม หกสิบหกจุดห้า เมตร และอุโมงค์น้ำจืด หกสิบหกจุดห้า เมตร ซึ่งเป็นอุโมงค์น้ำจืดที่ยาวที่สุดในโลก และยังแบ่งพื้นที่จัดแสดงออกเป็นสัดส่วน ไม่ว่าจะเป็นโซนสำรวจลุ่มน้ำในป่าลึก สำรวจห้วงมหาสมุทร โลกสีครามใต้ท้องทะเล สัตว์ประหลาดนักล่า เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการแสดงโชว์ต่างๆ และกิจกรรมสุดท้าทายให้ท่านได้ร่วมสนุกอีกด้วย เช่น กิจกรรมปลาคาร์ฟดูดนม การโชว์ให้อาหารปลาน้ำจืด หรือการโชว์ให้อาหารปลาน้ำเค็ม หากท่านได้มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเดินทางมาคนเดียว มากับครอบครัว คนรัก หรือมากับกลุ่มเพื่อน อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมที่ Chiang Mai Zoo Aquarium เพื่อสัมผัสประสบการณ์อันน่าทึ่ง ตื่นตาตื่นใจ ไปกับเหล่าบรรดาสัตว์น้ำเหล่านี้ รับรองได้เลยว่าคุณจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ